อยเปื้
เช้านี้ฝนตก
อนที่ใจ
เฮ็ดหยังบ่ได้ไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
สาวแดนไก่
ประมาณนี้ล่ะค่ะเช้านี้
แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวอื่นมีแพ้ใจมันยังหักไผบ่มีใดถามหัวใจการบ่ลืมเขานั้น
อยู่แต่กับหม่องนี้ล่ะนี่ พ่อใหญ่เสมกับลูกชาย โอ้ยหนวกหูเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เขานั้นมันมีดีขึ้นบ่หาคำตอบบ่พอบ่ทันได้หักไผ
ไปไสบ่ได้
อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้า เอาโยนใส่ตะกร้าล้างน้ำสักสามวันพาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองล้างที่แพ้ผู้พองจึงเก็บใจไว้นั้น
พอกับลูกมาคักค่ะ
ขอนอนหลับติดกันสักสิบวันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อล้างใดแนวมันเปื้อนที่ใจตีมันเป็นตา ลืมไปเด็กแต่เรื่องวุ่นวายโรคแบบนี้ไม่
บ่ได้ไปไสก็อยู่กับนี่ล่ะค่ะเบิดมือ
หาย ถึงตาย จะเลือนไป
พอกับลูก <laughs> นี่ล่ะครอบครัวยายนาง
ไปใส่คือจะเขียนเอาไป
มีแต่คนมักๆได้พี่น้องเอ
ไปใส่คือจะเขียนเอาไป้
ย
แขนข้อพ่อให้คนอ่านเดินผ่านให้คนได้หูว่าเป็นบาปบ่ลืมคนหูเติมว่าคอยเศร้าพอยังทนอกฟังให้ตักสอนสายลายจัง
บ๊อบ บ๊อบซาวพี่น้อง สนใจติดต่องานได้นะคะบ๊อบซาวค่ะกำลังทดสอบค่ะ <laughs> ทดสอบบ่ดัง
ลบลบลบทดสอบ
ดังแล้ว
ได้ยินว่าพี่น้องเขาว่าทดสอบเขาว่า
ทดสอบ
ไปบอกใกล้ๆเบิ้ง
ฝนตกเนาะไปไสบ่ได้
สองสามคลิก
ยายนางก็ไปตั้งร้านขายไก่บ่ได้เบิ่งเสียเบิ่งบรรยากาศ
เดี๋ยวนั่งบอกตัวนี้เบิ้ง
สามสี่
ฮะ
บอกตัวนี้เบิ้ง
ให้ยายนางเว้าตัวนั้น
สองสามสี่เช็ค
เอาสุก็เว้าแม่
เช็คสองสาม ลบลบทดสอบทดสอบ
โอ้สองสามสี่
อ๋อเขาเขาทดสอบสองอัน
ลบ
ยายนางก็เก็บภาพบรรยากาศ
ทดสอบทดสอบ
มาให้เบิ่งล่ะค่ะเอาในเฮือนนี่ล่ะค่ะ
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
หารายได้ในเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เขากำลังทดสอบ
ฮัลโหล test test สวัสดีครับลบลบลบ test test check one two three หนึ่งสองสามสี่ห้าลบ test one two
บ่มีงานหยังดอกค่ะแต่ว่าทดสอบซื่อๆวันวันว่างๆค่ะ
ลบทดสอบ
ฝนตกก็เลยบ่มีแนวเฮ็ด
ทดสอบทดสอบ
พอกับลูกก็เลยมาทดสอบกัน
ทดสอบหนึ่งสองสาม
<laughs>
ลบ test test test
เตรียมพร้อมงานออก
one two one two three
งานบุญ กฐิน รับสมัครนักร้องอยู่เด้อ
One one two three
วันทูที่เขาว่า
ลบ
โอเคเสียง
ทดสอบ One
แล้ว
check one two
ยายนางสิไปห้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้องวันนี้ <laughs> วันนี้
กี่หน กี่แผลที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น
ยายนางสิห้องเพลงให้ฟังได้บัดนี้
One one two three หนึ่งสองสามสี่ห้า Check check check
ก็อย่าว่าโหลติล่ะเนาะ
check check
<laughs>
check one
อ้าว
check check one two one two three
ฟังเขาเสกวันเสกทู่กัน
อะไรฮะ
เอาของเพลงบ่พี่อ้ายทดสอบ โอ้ยนักร้องกับไอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอขอจักเพลงนะ
โลโลสองสาม
อ่าเอาจักเพลงนะ
โลสองสาม โลทดสอบโลทดสอบ
จักเพลงจักเพลง
ตัวนี้ไม่ไม่สอง
เดี๋ยวนักร้องสิจัดให้จักเพลง
ลบ ลบลบ ไม่สองจะอยู่ฝั่ง B
โลสองสาม โล test
อ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านขามที่เคารพทุกท่าน
ว้า ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ลิ้นว่ามัน <laughs> อันนี้กำลังเทสทดสอบเสียงดีอยู่โอเค ไม่โอเคไม่โอเค
เอาพี่ลินเบาเบิ้ง
เอาพ่อใหญ่ลิ้นจักหน่อย พ่อใหญ่ลิ้นจักหน่อยเบิ่ง
อันนี้ลิน
พ่อใหญ่ลิ้นก็ไอ
ตัวนี้กดเธอเดียวเลยเราต้องกดเลย พูดไม่บอกพูดพูดเรื่องอะไรมึงใกล้ๆไหม
เวลานั่นไหม เวลาปิด
ลบลบ test test
อืม อ้าว คนสิไปบอกใกล้ๆเบิ่งผมไปบอกอยู่เฮือนอะไรเบิ่ง
เอาทดสอบสองไม้เด้อไม้หนึ่งไม้สองว่าแล้ว
เออ ทดไม่หนึ่งเอาเอาเสียงทางหลังก่อนเด้อคนทดสอบนะ ตามไปทดสอบ โอ้แล้วเอาเสียงทางหลังอีดีวัน สั่งใดคือก๋วยเตี๋ยวเนาะ ฝนสิตก อ้าวทดสอบ
โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ check check one two two check check สองสามสี่
เอ็กโคลงนะ
สองสามสี่โลหนึ่งสองสามสี่
โอ้คนเสกอยู่พุ่น
ไม่หนึ่งครับไม่หนึ่ง สองสามสี่ check check one two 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 สองสามสี่โลหนึ่ง โลหนึ่งสองสาม check
ฝนตกซะแล้วเนาะ
check one two
อ๋อสำนีราคาเดี๋ยวเอา คลิปใหม่มาฝากอีกค่ะ
สองสามสี่